ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เหมียวนะคะ พัชรนันท์ศรีสัจจังค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Fukuden Izakaya ที่ศรีราชาค่ะ คือเมื่อก่อนเราทำงานบริษัทเราก็มีความรู้สึกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็เริ่มจากมองหาว่าเราอยากทำอะไรดีค่ะ เริ่มธุรกิจอันนี้ก็คือเราเหมือนอยากให้คนไทยได้กินอาหารญี่ปุ่นในราคาที่ไม่แพงอะค่ะแล้วก็รสชาติตามสไตล์ของคนไทย ค่ะ ธุรกิจที่นี่เปิดมาณตอนนี้ค่ะ 10 ปีค่ะ ตั้งแต่เปิดมาช่วงเปิดที่ช่วงแรกๆก็คือถือว่าตอบรับดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นร้านแรกที่เป็นร้านสไตล์แบบครอบครัวแล้วอยู่ในที่ศรีราชาที่เริ่มเปิดทำร้านอาหารญี่ปุ่น สไตล์คนไทยนะคะ เราจะเน้นรสชาติกับสูตรวัตถุดิบอะค่ะวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบหลักคือจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเราไม่ได้ใช้ที่เป็นสูตรสำเร็จค่ะคือเราเลือกวัตถุดิบที่เป็นแบบเกรด A เลยค่ะแล้วก็เน้นเรื่องสดแล้วก็คุณภาพก็คือคุณภาพดีแล้วก็การเก็บรักษา ค่ะ เมนูที่เป็นเมนูพิเศษของทางร้านที่เวลาลูกค้าที่ส่วนมากมาแล้วก็ทุกโต๊ะส่วนมากจะสั่งนะคะก็คือจะเป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว แล้วก็จะเป็น โรค่ะโรที่เป็นอาบุริแซลมอนโรเพราะว่าสูตรอย่างสูตรของตัวอาบุริแซลมอนโรซอสก็เป็นซอสพิเศษของทางร้านซอสที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองแล้วก็ปรุงเองผสมเองอย่างหัวปลาแซลมอนก็เหมือนกันเพราะว่ากรรมวิธีในการทำมันต้องใช้เวลาถ้าเต็มสูตรเลยประมาณ14ชั่วโมงแล้วก็การเคี่ยวการเลือกวัตถุดิบอะค่ะคือลูกค้าที่มาบางทีแค่เมนูธรรมดาธรรมดาแต่คือลูกค้าไปกินที่ไหนก็บอกไม่เหมือนที่นี่ก็ในเรื่องของการตกแต่งจานแล้วก็สไตล์ก็มีผลนะคะคืออย่างจานที่แต่งออกมาก็รู้เลยว่าเป็น รูปแบบของเราเราก็จะแต่งตามสไตล์เราอะค่ะที่ลูกค้าชอบมันก็จะดูเรียบๆแล้วก็คือเข้ากับเมนูของมันนะคะ ตอนนี้เราก็คือกำลังพัฒนาแล้วก็พยายามโฆษณาค่ะในเรื่องของที่เป็นเซตสำเร็จเซตเบนโตะแบบ ทำบุญหรือว่า งานเลี้ยงงานสัมมนาหรืองานที่เป็นแบบงานประชุมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเมนูเริ่มต้นเซตหนึ่งก็คืออยู่ที่50 บาทขึ้นไปก็มีค่ะที่เป็นพวกข้าวกระเทียมข้าวผัดไข่อย่างเงี้ยค่ะเซตเบนโตะก็เริ่มต้นที่200 บาทแล้วก็สูงสุดที่270ก็คือจะเป็นเซตแซลมอนเป็นโตะพร้อมมิโซะซุปก็จะมีทั้งแบบที่เป็น take away หรือว่าเป็นแบบกล่องเบนโตะเซตทานแล้วก็พร้อมกล่องกลับค่ะ ถ้าเราทำธุรกิจพี่คิดว่าถ้าในสายอาหารนะคะถ้าเราคือมีความจริงใจแล้วก็ อยากให้ลูกค้าได้คุณภาพที่ดีบริการดีๆแล้วก็ราคาที่ดีคือเราอยากได้แบบไหนเราก็ทำแบบนั้นให้ แค่นั้นนะคะก็มันจะได้กลับมา ค่ะแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะถ้าลูกค้าที่กำลังรับชมเทปอยู่เราก็บอกว่ามาจากช่องทางไหนที่รับชมนะคะร้านก็คือจะลดให้ 10% ค่ะ